ทำอะไร
อะไรคะ อ่าอ่าสวัสดีค่ะ แล้วไงอีกคะ
แล้วก็ไม่ใส่ว่าทำอะไร
วันนี้ วันนี้คุณเจ้าขามาทำอะไรคะ
ขายของ
ขายของมีอะไรขายบ้างคะ
ไก่กรอกแล้วก็พี่บิงแล้วก็พอพิตตี้แล้วก็โคโค่แล้วก็
แล้ว อ๋อ
พับ
อ่า
ก็ได้ทาลี
อ่า
แล้วก็แล้วก็ นี่เจอเลย
อืม แล้วเราต้องพูดยังไงบ้างคะเวลา
โทล่า
อ่า เราต้องพูดยังไงบ้างคะเวลาเราขายของอ่า
ทาลี
เราต้องเชิญชวนอ่าเราต้องเชิญชวนลูกค้ายังไงคะ
โคโค่ ขายได้
อ่าแล้วอะไรอีกคะ
มาดีเลยเลย
มาซื้อได้เลยโอ้โหแม่ค้าดุจังเลยอ่ะ อ่าไหนแล้วตัวละกี่บาทคะ
ไม่ดู ยังไม่ทีเลย
อ่ะก็ต้องถามราคาก่อนสิคะจะซื้อได้ยังไงล่ะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่คะพี่บิงตัวละเท่าไหร่คะลูกค้าอยากได้พี่บิงค่ะ
สามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าบาทเหรอคะอ่ะรับพี่บิงหนึ่งตัวค่ะ
แม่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 จะงงนี้ตรงนี้
เอาต้องเอาต้องซื้อหลายตัวเลยเหรอคะ
ใช่
นี่ไม่ใช่แม่นะคะ นี่เป็นลูกค้านะคะ
คะอะไรเนี้ย
อ่ะ
มันต้องเอาทุกอันนะเพราะค่ะเพราะมัน สองร้อยห้าบาท
<laughs> ต้องซื้อทั้งชุดเลยเหรอคะ
ใช่
อ๋อเขาต้องไปเป็นพร้อมๆกันต้องเหมาเหมาเลยเหรอคะอ่ะโอเคค่ะเอาสองร้อยห้าบาทอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจ่ายตังค์ให้นะคะเอามาเลยค่ะ
ยังยังยังไม่ทีเลย
เอาก็เนี่ยเอาเหมาเลยค่ะจ่ายเอาเลยค่ะ
สองร้อยบาท
เอาสองร้อยลดไปห้าบาทเลยเหรอ
ยังยังยัง
อ่ะอ่ะอ่ะยังไง
ห้าบาท
อ่ะอันนั้นคนนั้นชื่ออะไรอะคะ ชื่ออะไรนะ
ทูล่า
อ่าอ่าไหนบอกชื่อแต่ละแต่ละคนซิคนนั้นล่ะพี่กระต่ายหูยาวสีม่วงนี่ชื่ออะไรคะ
โคโค่
โคโค่อ่ะเหลือใครอีกคะ
ตาลี
ชาลี แล้วใครอีกคะ
นะกำลังนอนอยู่
อ่าแล้วใครอีกคะ
ฟา
ฟอบไหนไหนหยิบฟอบให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ อ่าลุงฟอบใช่ไหมอ่าแล้วมีใครอีกคะ
บิง
บิงแล้วคนนี้ใครคะ
คาพิตี้
พอพิตตี้แล้วคนแล้วคนที่ใส่เสื้อสีส้มมาชื่ออะไรคะ
ค่ะ
กางเกงลายดอกไม้เสื้อสีส้มอ่ะ
ไหนอ่ะ
ดูสิ กางเกงลายดอกไม้อ่ะ ไม่เห็นเหรอกางเกงลายดอกไม้เสื้อสีส้มอ่ะมองที่ตัวเองสิ อุ้ย
มันพา
อะไรนะ
มันพา
เอ่ออะไรติดตาลูกอะไรติดที่ขนตาเห็นป่ะเอามือจับสิ ข้างหน้าไม่ใช่แต่มองไม่เห็นเหรอ อุ้ยอะไรอะ
พี่ตา
<laughs> ขี้ตาเหรอใช่เหรอ
ฮะไม่เอาเหม็น
<laughs> ทำไมต้องตะโกนอ่ะโอ้ อ่ะปิดร้านยังคะ
ยัง
เอา
ทีได้เลยจ้ะ
ซื้อได้เลยเหรอจ๊ะเอาขอฟอปค่ะแม่ชอบลุงฟอปค่ะลุงฟอปใจดี
แล้วแล้วอะไรอีก
เอาเอาฟอปกับเอาโคโค่ก็ได้ค่ะ กี่บาทคะสองตัวนี้
สองร้อย
สองร้อยอ่ะโอเคแพงจังเลย
ไม่แพ
เอาไม่แพงเหรอขายถูกๆเลยเหรอเนี่ย
ง ใช่
อ๋อเอามาค่ะโคโค่ค่ะ ขอบคุณค่ะเอาจ่ายตังค่ะแม่จ่ายตังค่ะ
ค่ะ จะไม่เที่ยงนี้เลย
ต้องซื้ออันนี้ด้วยเหรออ่ะแล้วตัวนี้กี่บาทอะคะ
ใช่ สองร้อย
สองโอ้โห อ่าเอามาก็ได้มีเงินจ่ายไหมเนี่ย
มี
พอได้ยังอะ
ยัง
เอา
อันอันนี้สองร้อย
โอ้โหเริ่มแพงแล้วเนี่ยแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะแล้วพี่บิงล่ะ
สองร้อย
โอ้โหมีราคาอื่นไหมคะลดได้ไหมคะเนี่ย
ได้
ลดเหลือกี่บาทคะ
สอง
สอง สองร้อยลดเหลือสองบาทเลยเหรอคะ
ยังยังยังอามานี่อย่ายังไม่คิดยิงเลย
เอาเหรออ่าอ่าคิดเงินได้บวกกันซิได้เท่าไหร่นะ สองร้อยบวกสองร้อยเป็นเท่าไหร่คะ
ติ๊ก
ฮะอ๋อติดติดอ๋อเอาสแกนสแกนบาร์โค้ดเหรอคะ
ติ๊ก ติ๊ก
ติดอย่างเงี้ยเหรอคะ
เท่าไหร่ดูสิ
<chuckles> สองร้อยค่ะ <laughs>
ทางลา
ค่ะ อ่า
ติ๊ก
ติดอ่าอ่าติดแล้วอ่าอ่าอ่ามา
เท่าไหร่
สองร้อยไงคะ
ร้อย
เป็นสี่ร้อยแล้วเนี่ย
ติ๊ก
เอ้ยโอ้ยตกใจเลย เป็นหกร้อยแล้วเนี่ยหก
เท่าไหร่ เท่าไหร่ดู
หกร้อยแล้ว
เท่าไหร่ดูที่
ห้าบาท
ห้าบาท
โอ้ย สองบาทได้ไหมอะ
เอาเขาเอาอันนี้เสร็จแล้วแล้วแล้วให้แล้วแล้วแล้วมีแสง
มีแถมอีกเหรออุ้ยจริงอะถ้าซื้อหมดแถมเลยเหรอคะแถมอะไรคะ อุ้ยลุ้นน่ะลุ้นน่ะของแถมเป็นอะไรนะ
แสง อันนี้กว่าไง
เหรอไหน โอ้แล้วแม่จะเล่นได้ไหมล่ะสเก็ตบอร์ดอันนั้นน่ะ
มันมันเป็นของเล่น
เอาเหรอก็เป็นของเล่นเราเล่นได้ไหมล่ะ
ได้
เอาทำไมอะคะ
มัน ก็แต่แม่ค้าต้องสอนก่อน
เหรอเอาไหนสอนทำยังไงคะสเก็ตบอร์ดเล่นไงคะ
ต้องเทียมก่อน
อ่าต้องซื้อให้หมดก่อนอ่าอ่าติด
นี่
อ่า <giggles>
เท่าไหร่ดูสิ
ห้าบาท
ห้าบาท
อืม
ไม่แพง
ไม่แพงเลย
ติ๊
ติดอ่ะ
เท่าไหร่ดูสิ
ยี่สิบ
เท่าไหร่ดูสิ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ค่ะ หมดยังคะ
ยัง
อยากได้ของแถมแล้วเนี่ย ตื่นเต้นนะว้าว เร็วเร็วตัวสุดท้าย
ติ๊ก
ติด
เท่าไหร่ดูสิ
หกบาท
หกบาท
อ่าอุ้ยของแถมของแถมอุ้ยหลับตาหลับตาแล้วหลับตาแล้ว
หลับตาก่อนหลับตาก่อนแด้แด
แต่แด โอ้โห
อะไร
อยากได้ของแถมนี่แหละค่ะ
ตาแม่ค้าต้องของเล่นก่อน
อ่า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 
อืม
อ่า
เดี๋ยวแม่แม่บอกว่าเล่นไม่เป็น
อ่าโอเคแม่เล่นไม่เป็นเลยสอนหน่อยอ่าต้องบอกบทด้วยนี่โอ้โหยกล้อ